สวยอ่ะ ทุกคนว่าไหม เสื้อสไตล์เนี้ย ผู้หญิงผู้หญิง น้องใส่แล้วแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ ดูสิหุ่นโคตรดีเลยอ่ะ บอกเลย แล้วใดๆน้องอ่ะผอมลงด้วย ผอมลงเยอะด้วย เพราะว่าทำฟันอะเนาะ แล้วเสื้อ ผู้หญิงมาก คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดูสิ ดูแค่ส่วนนี้ขึ้นไปอะ เนาะผู้หญิงสวยอะเธอสวยไปโอดิโอเธอสวยมาก สมกับที่ธนดลชอบชม เห็นไหมเมื่อคืนนี้นางก็ชมเก่งธนดลบอก ล่าสุดก็จะไปเป็นถ้าไม่ไปมาเป็นนักร้องอะธนดลบอกก็จะไปเป็นนางงามอะ เฮ้ยตาถึง คนอะไรก็ไม่รู้ สวยไปสวยมากแล้วใส่เสื้อแบบนี้แล้วเสื้อสีแดงอะ กางเกงขาวอย่างเงี้ย คือแบบแล้วผิวนางขาวอะ นางผ่องมากค่ะ ออร่ามาก พุ่งมาก สวยมาก น่ารัก
Heavyweight สาวสาวซ้ายมือเสียงมาสักหนึ่งทีจ้า สาวสาวขวามือเสียงมา
ทั้งทีจะละคงทั้งทีจะเอาคืนนี้ต้องมีเมา
มีเมา
อยากจะดื่มน้ำจำทุกวันเบาๆด้วยความเหงาอันชาจะไปพอได้ดีจะมีดนตรีและไปแสงสีเป็นพยานดื่มทั้งทีช่วยเดินไปทั้งทีจะเอาคืนนี้ก็มีงานลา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  Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด Let's slow it down little boy ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
พร้อมกันพร้อมกัน
ชีวิตคนเรามีขึ้นแล้วก็มีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออกเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออก
เข้าแล้วก็ออกตรงเก้าอี้เนี่ยครับเนี่ย
Baby tell me what to do.
What you hands up?
ชอบเธอเดินนี้แบบเนี้ย
What you hands up? ชูมือขึ้นมาสูง
Let it
เอวต้องมาแล้ว
จะชวนกูลงนี้เราในกระดองดองดองอะดอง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 อะดอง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 อะดอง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 
ที่มี
ดอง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  เอาเบาแล้วมาลำวงแล้วไม่ดูดกันชงแล้วไม่ดูดกันชาเอาเบาแล้วมาลำวงแล้วมาเดินจงกรมในดงชะบาสาวเฮ้ยไม่ต้องยืนงงแล้วก็จำตัวตรงมาตรงดูจ้าสาวเฮ้ยต้องกังวลแล้วก็จำตัวตรงแล้วก็เถิบเข้ามาเอาเบาแ
เรามาลำวงเราไม่ดูดกัญชงเราไม่ดูดกัญชาเอาเปล่าเรามาลำวงเราไม่เดินจงกรมเราไม่ดมชบาสาวเอ้ยต้องยืนงงมันต้องจากสวนงงแล้วมันต้องเข้าตาสาวเอ้ยต้องยืนงงแล้วมันสวนสวนงงแล้วมันต้องเข้าบา มีการเต้นในดอกกันเกิดขึ้นครับเอาไปเต็มที่เต็มที่ คนรักสนุกในค่ำคืนนี้เสียงดังๆ หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด รวบรวมสติตั้งสมาธิทั้งหลาย มงกุฎในหัวห้ามหลุด เสียงดังๆสักหนึ่งทีจ้า อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดัง the fire เธอสวยเซ็กซี่ร้อนดัง the fire ไอ้พวกผู้ชายชอบเต้นกับ fire เอาไปเอาไปเอาไปเต้นกับ fire อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดัง the fire เธอสวยเซ็กซี่ร้อนดัง the fire ไอ้พวกผู้ชายชอบเต้นกับ fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับ fire เพลงนี้จะไม่เล่นถ้าทุกคนไม่ลุกขึ้นช่วยกันครับ โอเคไหมลุกขึ้นมาพี่ลิต้าลุกขึ้นมาทุกคนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา แบ่งเป็น1 1 2 3 1 2 3ผมเป็น TikToker เดี๋ยวผมจะแพ้ก็ไป เพลงนี้ยืดยืดยืด เฮ้ยอะ ปะ โอ้โหเกาะอะไรกันขนาดนี้ก็รู้แล้วเนาะ เกาะอะไรเพื่อนข้างหน้าเกาะอะไรเพื่อนข้างหน้าแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาพร้อมกัน หรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับ ดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมจ๊ะ หรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับ ดึกดึกไปจะไปเที่ยวผับไปกับปายไหมจ๊ะ เดี๋ยวก่อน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  เห็นท่าเต้นใน TikTok ทุกคนไม่เป็นแบบนี้ครับ ทุกคนต้องเต้นมากกว่านี้แบบ โยกย้ายมากกว่านี้โยกให้แรงที่สุดโอเคไหม อีกหนึ่งรอบมาจ้ะ เรือกูด เรือกูดก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่ครับ ดึกดึกไปจะไปเที่ยวผับไปกับปายไหมจ๊ะ เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ ดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมจ๊ะ โอ๊ย เอาไหม เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิจ๊ะ ดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมจ๊ะ เอาโยกเอาโยกเอาโยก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  โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลยไม่ได้ออกกำลังกายนาน เพราะฉันมันเก่าจะสู้ในเขาที่ยังไงแค่เขาเอาใจเธอก็ไปแล้ว เหมือนว่าเธอกำลังเพ้อแต่รู้ไว้เธอจะเศร้าเจ็บมาเมื่อไรห่างตาเธอจะไม่มอง รั้งไว้ไม่อยู่ก็รู้ว่าคงไม่มีทางเพราะรักมันจางไปตั้งนานแล้ว ขอให้เธอนั้นโชคดีจากนี้ให้เธอเจอเหมือนกัน เจ็บมาเมื่อไรห่างตาเธอจะไม่มอง อยู่กับฉันนะก็มีแต่เราแต่กับมีเขามาได้อย่างไรเจอไปพบกันตอนไหนตกอกตกใจทำตัวไม่ชัดตอนนั้นมันเคยดีกว่านี้ในวันที่เรามีกันแล้วกันแต่ที่เธอต้องไปจากฉันก็เพราะว่า เจ็บดีจังเธอมีคนใหม่เธอเดินจากไปไม่หันมาแล้วเธอดูเราที่คอย take care เธอคงลืมแล้ววันเก่าๆไม่มีแล้วเราคงมีแต่ต่อจากนี้ให้เจอเหมือนกันให้เจ็บเหมือนฉันให้มันเจ็บดีจังเธอมีคนใหม่เธอเดินจากไปไม่หันมาแหละเธอลืมเราที่คอย take care เธอฝากรอยแผลแล้วไปกับมันเธอคงลืมแล้ววันเก่าๆไม่มีแล้วเราคงมีแต่มันต่อจากนี้เจอเหมือนกันให้เจ็บเหมือนฉันให้มันทิ้งเธอ